สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ อยู่ดีมีแฮงครับพี่น้อง คลิปนี้ครับ บ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน จะมาคุยกันเรื่องพริกดอกร่วง ผลร่วง ซึ่งมีพี่น้องถามบ่าวต้นมาว่า สาเหตุมันเกิดจากอะไร แล้วแก้ยังไงนะครับ สาเหตุที่พริกดอกร่วงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยมันจะเกิดในช่วงเดือนมีนาเมษา ซึ่งอากาศช่วงนั้นเนี่ยมันจะร้อนจัดแล้งจัด มันจะทำให้ดินของเราเนี่ยความชื้นไม่เพียงพอ แล้วก็ทำให้พริกเนี่ยดอกแห้งได้ ร่วงได้ ผลก็ร่วงได้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันยังอยู่ในฤดูหนาว บางพื้นที่หนาวจัด บางพื้นที่อากาศก็เย็นๆ ตอนเช้าก็จะมีหมอกนะครับถามว่าอากาศเนี่ยมันก็มีส่วนนะครับ แต่ว่านั่นไม่ใช่สาเหตุหลัก สาเหตุหลักจริงๆเนี่ยของการที่พริกดอกร่วงนะครับ มันจะมีแมลง แล้วก็ขาดแคลเซียมโบรอนนะครับ คือพริกมันขาดธาตุอาหาร ธาตุอาหารไม่เพียงพอนะครับ ธาตุอาหารที่ว่านี้เนี่ยก็คือแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนมันก็จะมีอยู่กับปุ๋ยหลัก ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่เราให้ทางดิน มันจะมีอยู่เกือบทุกๆสูตรนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอคำว่าไม่เพียงพอเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดินนะครับ ดินของเราแต่ละพื้นที่มันอาจจะไม่เหมือนกัน ดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ แคลเซียมโบรอนที่อยู่กับปุ๋ยธาตุหลักใส่ทางดินมันก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าดินที่มันมีวัตถุอินทรีย์ในดินเนี่ยค่อนข้างจะไม่เพียงพอ เราอาจจะปลูกพืชซ้ำๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าแคลเซียมโบรอนในปุ๋ยธาตุหลักมันไม่เพียงพอครับ พอมันไม่เพียงพอ พืชของเราพริกของเราเนี่ยมันก็ขาดธาตุอาหารเสริมซึ่งเป็นแคลเซียมโบรอน แคลเซียมโบรอนเนี่ยมันจะไปสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพริกนะครับทำให้พริกเนี่ยแข็งแรงทำให้พริกมีภูมิต้านทานสู้กับโรคต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องที่ปลูกพริกมืออาชีพหลายๆคนในหลายสวน เขาก็จะมีการฉีดพ่นแคลเซียมโบรอนเสริมทางใบด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นภูมิคุ้มกัน เสริมภูมิต้านทานให้กับพริกนะครับ เวลาพริกติดดอกเนี่ย ดอกก็ไม่ร่วง ขั้วดอกเหนียวนะครับ เวลาติดผล ผลก็ไม่ร่วงด้วยนะครับ นอกเหนือจากสร้างภูมิคุ้มกันสร้างความแข็งแรงต้านทานโรคได้แล้วเนี่ย ก็ยังไปกระตุ้นตาดอกทำให้พริกเนี่ยติดดอกด้วยนะครับสำหรับแคลเซียมโบรอน ซึ่งก็มีหลายรูปแบบนะครับ มีทั้งชนิดแบบน้ำฉีดพ่นเหมือนฮอร์โมน มีทั้งแบบผงแบบเม็ดนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในรูปแบบปุ๋ยทางดินด้วยนะครับ ซึ่งปุ๋ยทางดินหลายๆ สูตรหลายๆยี่ห้อในปัจจุบันนี้ เขาก็จะมีการผสมจำพวกแคลเซียมโบรอนลงไปในปุ๋ยด้วยนะครับ แต่ก็มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทปุ๋ยว่าเขาผสมแคลเซียมเนี่ยลงไปเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่าถามว่ามีไหม มีครับ มีเกือบทุกสูตร เกือบทุกยี่ห้อปุ๋ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถามว่ามันสำคัญไหม สำคัญครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราใส่ปุ๋ยทางดิน ฉีดฮอร์โมน ปุ๋ยทางใบ ดูแลจำพวกเพลี้ยจำพวกแมลงได้ มันสวย มันงามอยู่นะครับ แต่บางครั้งเขาเรียกว่าธาตุอาหารมันไม่เพียงพอ พอธาตุอาหารมันไม่เพียงพอ หมายความว่ามันสวย แต่มันไม่แข็งแรง มันไม่ต้านทานโรคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเสริมตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ อันนี้คือการปลูกพริกนะครับ ถามว่ามันสิ้นเปลืองไหม ถ้าถามบ่าวต้นนะครับ มันก็สิ้นเปลืองเหมือนกันนะครับ เราใช้อะไรต่อมีอะไรหลายอย่าง ซึ่งจะทำให้พริกของเราเนี่ยมันได้ผลผลิตออกมาดีนะครับ ออกมาสวยให้ผลดก ผลสวยนะครับ แต่ว่าพอทำได้แล้วเนี่ย เราก็ต้องมาเสี่ยงกับราคาอีกณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้ข่าวว่าราคาก็ขยับขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ขยับขึ้นมาไม่เยอะครับ ก็ขยับขึ้นมาประมาณ 5 บาท 7 บาทนะครับ บางพื้นที่เคยได้ 25 ก็ขึ้นมา 30 หน้าสวนนะครับ บางพื้นที่เคยได้ 20 ก็มาเป็น นะครับ หลายๆพื้นที่เคยได้ 15 บาท 18 บาท ขยับขึ้นมา 20 กว่าบาท ประมาณนี้นะครับ คือขยับขึ้นมาแต่ไม่เยอะนะครับ ก็ยังดีนะครับ ก็ยังดีกว่าราคาไม่ขยับขึ้นมาเลยนะครับ ขยับขึ้นมานิดมาหน่อยก็ยังดีนะครับ ก็ดีใจไว้ก่อนครับกับพี่น้องของเราที่ปลูกพริกนะครับ ถึงว่ามันยังขึ้นมาไม่เยอะ แต่ก็ยังดีกว่ามันอยู่ที่เดิมนะครับ สำหรับฮอร์โมนที่ทำให้พริกดก ให้ถั่วฝักยาวดก มะเขือรวมทั้งพืชผักอื่นๆนะครับ ถามว่าตัวไหน ของผมปัจจุบันนี้เนี่ยผมใช้ผสมเองนะครับฮอร์โมนทำเองครับพี่น้อง ที่ผมลงไปคลิปก่อนๆนั่นแหละครับ ซึ่งเป็นฮอร์โมน นม ไข่ เครื่องดื่มชูกำลัง แล้วก็ผงชูรสนะครับ วิธีการทำวิธีการหมัก ก็อยู่ในสูตรอยู่ในคลิปที่ผมลงเอาไว้นะครับ ซึ่งไม่ต้องหมักนะครับ ผสมฉีดได้เลยนะครับ ผมก็ใช้ประจำตัวนี้ครับ ปัจจุบันนี้ฮอร์โมนไม่ได้ซื้อแล้วครับ เพราะว่าไปซื้อมากับสูตรที่ทำเอง ดูแล้วเนี่ยไอ้สูตรที่ทำเองมันได้ผลกว่านะครับ ทั้งนั้นและก็ทั้งนี้นะครับ รวมกันทั้งหมดแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจะขึ้นอยู่เฉพาะแต่กับฮอร์โมนนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางดิน น้ำ การดูแล การกำจัดพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ การดูแลวัชพืชต่างๆ ทั้งหมดนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยมันถึงจะได้พริกที่สวย มันถึงจะได้ผลผลิตออกมาที่งามดกได้ดั่งใจท่านนะครับ เพราะว่าการจัดการดูแลทุกอย่าง มันต้องเอาใจใส่จริงๆนะครับ มันถึงจะได้ โดยเฉพาะเพลี้ยนะครับ ต้องควบคุมเอาให้มันอยู่นะครับ พวกเพลี้ยพวกแมลง พวกหนอนแมลงวันทองต่างๆเนี่ยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมบ่าวต้นเดอะซีรีย์วิถีเกษตรชาวบ้าน คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ